สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ ห้อง K3 Strawberry โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนาโป่งในรายการ NP Science Lab นะคะ เป็น lab ของเด็กช่างคิดและช่างสังเกตนะคะ ห้องทดลองนี้นะคะจะพาเด็กๆไปทดลองวิทยาศาสตร์ ที่เด็กๆคิดว่ามันยากนะคะ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เราจะมาลงมือทำการทดลอง ตอบคำถาม และสรุปผลการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลย ค่ะ และก็มาถึงช่วงคำถามนะคะ คุณครูโบมีคำถามที่จะถามเด็กๆว่า เด็กๆคิดว่าถ้าเรานำผลไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเด็กๆคิดว่าผลไม้ชนิดไหนบ้างที่จะลอยน้ำและผลไม้ชนิดไหนบ้างที่จะจมน้ำนะคะ แต่ตอนนี้คุณครูโบให้เด็กๆลองคิดดูก่อนนะคะว่าผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันจะจมน้ำและผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันจะลอยน้ำเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ถึงช่วงที่มีชื่อว่า คุณครูโบมาบอกนะคะ ไปกันเลย คำศัพท์ที่เด็กๆควรรู้ในคลิปนี้นะคะ Water fruit lemon papaya mango dragon fruit custard apple guava rambutan กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของ NP Science Lab นะคะ Lab ของเด็กช่างคิดและช่างสังเกตนะคะ วันนี้คุณครูโบก็มีคำถามกับเด็กๆนะคะว่า เด็กๆคิดว่าถ้าเราเอาผลไม้ที่อยู่ตรงหน้านี้ ใส่ลงไปในน้ำแล้วเด็กๆคิดว่าผลไม้ชนิดไหนบ้างที่มันจะลอยน้ำและผลไม้ชนิดไหนบ้างที่มันจะจมน้ำลงไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาทำการทดลองเรามาทบทวนอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองในวันนี้กันก่อนนะคะ 1ก็คือน้ำนะคะ 2คือภาชนะใส่น้ำและ 3คือผลไม้ต่างๆนะคะ ถ้าเด็กๆอยากทำการทดลองที่บ้าน มีผลไม้อะไรที่หาได้อยู่ที่บ้านสามารถนำมาใช้ในการทดลองได้เลยนะคะ และตอนนี้เด็กๆคงมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมคะ ว่า ผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันลอยน้ำและผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันจะจมน้ำนะคะ เรามาทดลองกันเลยดีกว่า เย้ นะคะ เริ่มเลยนะคะจากผลไม้ชนิดแรก มะม่วง เด็กๆคิดว่ามะม่วงจะลอยน้ำหรือจะจมน้ำคะแต่คุณครูโบคิดว่ามันน่าจะลอยน้ำนะ บุ้มบุ้มบุ้ม ใครคิดว่ามะม่วงลอยน้ำบ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มะม่วงของเราลอยน้ำนะ เรามาต่อที่ผลไม้ชนิดที่2ของเราเลยค่ะ เงาะ เด็กๆคิดว่าเงาะลอยน้ำหรือจมน้ำคะ ติ๊กต๊อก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  ลอยหรือจมลอยหรือจม บุ๋ม จมไปแล้ว ลองอีกลูกหนึ่งแล้วกัน จมไหมคะ หรือลอย หรือลูกนั้นจม หรือลูกนี้ลอยอ่ะดูสิ จมเหมือนกันเลยค่ะ มาต่อชนิดที่3นั่นก็คือ น้อยนา จอลงไปแล้วบุ้ม เป็นไงคะ น้อยหน่าลอยน้ำค่ะ ต่อไป มะนาว บุ้ม ต่อไป มะนาวลอยน้ำนะคะเด็กๆฝรั่งค่ะ ลอยไหมคะ หรือจม ฝรั่งก็ลอยน้ำนะ ต่อไป แก้วมังกร เด็กๆคิดว่าแก้วมังกรจะลอยน้ำหรือจะจมน้ำคะ ดูสิ จมไปแล้ว ดิ่งเลยค่ะ สุดท้ายผลไม้ที่มันหนักมากและมีลูกที่มันใหญ่ที่สุด เด็กๆคิดว่ามันจะจมหรือมันจะลอย เอายังไง จมหรือลอยคะ จมหรือลอยคะ บุ้ม ไม่มีจมค่ะลอยขนาดลูกใหญ่ที่สุดยังลอยเลยนะคะ เด็กๆก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันจมน้ำและผลไม้ชนิดไหนบ้างนะที่มันลอยน้ำเดี๋ยวเราไปสรุปผลการทดลองกันเลยดีกว่า ไปเลย
จากการทดลองผลไม้ที่ลอยน้ำได้เนื่องจากมีแรงพยุงและมีน้ำหนักที่น้อยกว่าน้ำ ส่วนผลไม้ที่จมลงไปก็เป็นเพราะว่ามีน้ำหนักมากกว่าน้ำนั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะกับการทดลองในวันนี้เด็กๆสนุกกันหรือเปล่า และวันนี้นะคะหมดเวลาของคุณครูโบแล้ว เราจะลากันไปก่อนในคลิปนี้แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้นะคะคุณครูโบขอตัวลาไปก่อน จะไปทำส้มตำมะละกอหิวแล้วนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย